หลายๆ คนก็ม่วนอยู่เด้เนาะครับ สังเกตเบิ่งจากดินเด้อ แห้งคักแห้งแน่แห้งขอบคออยู่ บางคนอาจจะคิดว่าเห็ดเผาะออกจากเทิงภูเทิงเขา บ่แม่นได๋ ตามท่งไฮ่ท่งนาเพิ่นก็ออกคือกัน เพราะว่าทางบ้านตุ๊ข่อย 100% เลยเป็นท่งนาทั้งหมด มาเบิ่งแตกเห็ดเผาะบัดนี้แตกผู้ยูพี่งีอยู่ คันหาเห็นแตกเพิ่นก็โกยม่วนอยู่เด้เนาะครับ ส่ำหาพอไปกินก็พอได้ป่นกินแลงอยู่เด้ล่ะ หาไปหามาก็จับสาวได้ เห็นแตกก็ได้โกยเองอยู่เด้ล่ะ บางแตกก็พอเหยาะแพงแง่ ต้องสังเกตดีๆ จั่งสิเห็น ดอกท่อนี้แหละจั่งสิอ่อนพอดี จั่งสิกินแซ่บ ก็จั่งว่าล่ะเนาะ แซ่บอยู่นำผู้มักเนาะครับเนาะ ว่าเฒ่ายายลาวก็บ่กินปานใดดอก มันหาซื่อๆ หันมาอีกทางแตกผู้ยูพี่งีอยู่บัดนี้ โกยไปโกยมาก็ได้หลายเติบอยู่เด้ล่ะเนาะ เบิ่งหมู่เจ้าเห็นบ่ พุ้นแตกบักอย่างหลายแตกเลยบัดนี้ มาๆ โกยซอยกันครับ เพิ่นได้ออกก็ออกหลายเป็นซุ่มเป็นจุ่มเป็นปุ่มเป็นโงน คันพ้อนำๆ หลายๆ ก็บ่อยากเมือบ้านฮอดกินข้าวพุ้นเด้นี่ ส่ำพ้อเฒ่ายายมาหาแต่ละมื้อแต่ละเว็น พุ้นแล้วแลงค่ำพุ้นจั่งได้โง่ขึ้น
บางคนเพิ่นก็ว่ายังอยู่บ่เห็ดเผาะ ยังพอได้หาอยู่ติ ทางบ้านตุ๊ข่อยก็ยังมีพอได้หาอยู่ครับ บางคนเพิ่นก็หาขายได้เงินไปใช้หลายบาทแล้ว ตุ๊ข่อยหาเอาม่วนหาแจกพี่แจกน้องกินไปซั่นล่ะ จั่งซี้ล่ะเสน่ห์ของคนอีสานบ้านเฮา มีหยังก็แบ่งกันอยู่กันกินนี่แหละ บ่ว่าอิหยังก็ตามซ่าง เฮาก็อยู่แบบตามมีตามเกิดบ้านเฮานี่แหละเนาะ โซนนี้ก็สิเป็นโซนป่าหญ้า หญ้าหลาย นึกว่าสิบ่เกิด แต่พอได้เก็บอยู่เด้ล่ะ บางดอกเพิ่นบ่แตก ใส่ซ้อนขวดจั่งเห็น สิว่าหายากก็ยากอยู่เด้ แต่ก็สู้ฝีมือคนบ่ได้ดอกเนาะ หาเห็ดเผาะนั่งหาคานขี้โกขี้โกยหาก็ได้ หาเห็ดดอกนี่เมื่อยคัก เข้าโคกเข้าป่า บุกเคียบุหนา ใส่ขี้แมง ใส่ขี้ยุง มายุ่มมาย่อยอยู่ ส่วนหาเห็ดเผาะก็สิปวดหลังปวดแอวแน่ แต่ส่วนโตข่อยก็มักหาเห็ดเผาะพุ้นแหล้วหลายกว่า หาลางเทื่อไปจั่งซี้ก็ลืมความทุกข์ความโศกได้อยู่เด้ มัวแต่เว้าไปเรื่อยไปเปื่อย หันกลับมาพ้อแตกเห็ดเผาะแตกหนึ่งแล้วบัดนี้ ไฮ่นาไฮ่นี่ดินก็สิซุ่มๆ อยู่ เป็นตาเกิดอีก ให้ได้เก็บอีกหลายมื้ออยู่ดอกคือ แต่ถ้าเกิดฝนทิ้งช่วงโดนแฮง ดินก็สิแห้งขอบคอคือกันนั่นล่ะ จุ่มนี้ก็ได้ผู้ยูพี่ยีหลายดอกอยู่ ตื่มกันกว่าสิเมือบ้านก็ได้หลายอยู่ซั่นล่ะ ไฮ่นี่ก็ได้ดอกใหญ่ๆ พอดีๆ คันเห็นได้โกยแน่ก็บ่อยากลุกออกจากหม่อง ผู้ข้าก็ฮ้อนแดดแฮงนั่งเซาฮ่มก่อน ปล่อยให้สามพี่น้องเพิ่นหางมๆ อยู่นั่นล่ะ เว้าบ่ทันขาดคำเพิ่นก็พากันมานั่งเซาฮ่มคือกันล่ะ เบิ่งเพิ่นพากันหาได้ ได้พอป่นแกงน้อยๆ แล้ว นั่งเซาเมื่อยแล้วก็ไปหาต่อพ้อแตกเห็ดเผาะอีกแล้วบัดนี้ บ่ได้เอาซ้อนมาขวดคือหมู่เพิ่น
สิกลับไปเอาก็บ่ทันแล้วล่ะ ใส่นิ้วนี่ล่ะเนาะ โกยเอามันโลดล่ะ
ดูทางขี้ดินเข้าไปอ้นเล็บเนาะบัดนี้ เฮ้ย กะอย่าเถาะเนาะ แนวมันโกยม่วน แต่กี้แต่ก่อนมีหม่องหาหลายเนาะครับ ที่นาทางโคกเพิ่นก็บ่ได้ปรับได้แต่ง ปล่อยไว้เป็นหม่องเลี้ยงควายเลี้ยงงัว เอาไว้ถ้าหาหอกหาเห็ดไปซั่นล่ะเนาะ แต่คุมื้อนี้ไถเกตปรับที่ให้เสมอ ปลูกข้าวปลูกน้ำได้อยู่ได้กิน จั่งว่าล่ะเนาะ แต่ก่อนบ่มีสิ่งอำนวยความสะดวก ไถนาก็ต้องใช้ควายไถ รถเกตรถปรับแต่งที่ก็บ่มี ก็เลยปล่อยไว้เป็นที่รกร้างว่างเปล่า แต่ก็นึกย้อนไปสมัยแต่กี้แต่ก่อน ถึงสิลำบากแต่ก็มีความสุข โชคดีที่ได้เกิดมาในยุคคาบเกี่ยวสมัยเก่ากับสมัยใหม่ ก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ควรจดจำ แล้วก็ได้เว้าต่อให้ลูกให้หลานได้ฟัง ถึงเด็กน้อยคุมื้อนี้เขาสิบ่ได้อินกับยุคสมัยเฮา แต่เขาก็ควรสิได้ฮู้ว่าที่ไปที่มาของพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นจั่งใด อย่างเช่นการหาเห็ดเผาะนี่ คันเบิดรุ่นพ่อแม่เฮาไปแล้ว สิมีบ่คนที่จะมาเฮ็ดให้เห็นบรรยากาศแบบนี้อีก บ่ได้คาดหวังแต่ก็ยังอยากเห็น บางสิ่งบางอย่างที่ลูกหลานควรสิรักษาเอาไว้ ให้เป็นมรดกของอีสานบ้านเฮา อย่าสู่ลายเสียถิ่ม พงศ์พันธุ์พี่น้องเก่า คันเจ้าได้ขี่ช้างกางฮ่มเป็นพญา อย่าสู่ลืมชาวนาผู้ขี่ควายคอนกา ไปห้อยโค้งพันโค้ง ให้ขึ้นมาอาศัย อๆ อย่าสิสั่นคอลอคือบั้งไข่มดแดงเด้อลูกหลาเอ้ย
หาเห็ดเผาะมาได้ก็หลายเติบอยู่เด้เนาะ ว่าสิให้น้องสาวป่นสู่กินมื้อแลง ว่าแล้วก็ไปหาเก็บผักมากินกับป่นก่อน ได้ยอดผักข่ากับยอดผักติ้วมาจากสวนหลังบ้าน ยอดกำลังป่งอัวหลัวกำลังงามพอดีเลย จากนั้นเฒ่ายายลาวก็ล้างเห็ดนะ หามาแล้วก็ยังได้มาล้างอีก แล้วแล้วก็เอาเห็ดลงไปต้มใส่น้ำปลาแดกบัดนี้ เตาก็ใส่เตาถ่านเร่งไฟบ่ได้ กว่าหม้อสิฟดให้ก็เติบหนึ่งอยู่ละ ก็ถือว่าเป็นการประหยัดแก๊สหุงต้มเนาะครับ เอาล่ะ ได้เวลาหม้อฟดรัวๆ แล้วบัดนี้ แฮ่งฟดแฮ่งหอมน้ำปลาแดกห่วยๆ กลิ่นอบอวลเป็นละหุยเลย บ่เท่านั้นต้มปลาทูลงไปนำโตหนึ่งเพื่อเพิ่มความนัว เอาไปตำใส่นำกันเพื่อให้มันนัวอัวรัว ก็สิแซ่บเพิ่มเข้าไปอีกเนาะครับ หม้อฟดได้พักหนึ่งแล้วก็น่าสิสุกแล้วล่ะ ก็สิรอหยังล่ะ ก็ตักใส่จานไว้ตั๊วบัดนี้ มือที่ตักก็บ่แม่นไผ ก็แม่นน้องสาวผู้เพิ่นเฮ็ดสู่กินอยู่นี่ล่ะ ตักให้เบิดโลดแล้วจักสิจ่งไว้เฮ็ดหยัง ปลาทูตัวหนึ่งก็นอนบ่ติงคิงเมื่อยแอแล ก็เลยต้องพาลาวขึ้นฝั่ง เอาคือตักบ่ฮู้เบิดล่ะบัดนี้ ก็คือจั่งบ่ได้หลวงได้หลาย หรือว่าทัพพีมันน้อยหรือจั่งใด ตักไปตักมาก็หลายเติบอยู่เด้ล่ะเนาะ ตักแล้วก็ถิ่มไว้จักคราวหนึ่งให้ไอฮ้อนมันออกก่อน แล้วจั่งค่อยเอาไปตำเนาะครับ นี่ก็คือเห็ดเผาะและก็ปลาทูที่เฮาต้มไว้ แล้วก็สิเอาไปตำป่นในขั้นตอนต่อไป ตำแต่พอกิน ตำหลายก็สิกินบ่เบิดเนาะครับ เว้าไปก็สิมีผู้เพิ่นอยากนำอยู่เด้เนาะ หลังจากที่รอเห็ดกับปลาทูให้เซาฮ้อนก่อน เฮาก็สิมาเตรียมพริกดิบหอมแดง ไปจี่ป่นพริกดิบเนาะครับ แล้วก็มาเสียบใส่ไม้ลูกชิ้นสี่ไม้ เป็นตาเผ็ดบ่ล่ะ ไก่หอมหัวแดงอีกไม้หนึ่ง เฮ็ดไปนำก็คิดอยากละบัดนี้
คาแต่พิถีพิถันอยู่นั่น ปานใดสิได้กินบุล่ะ
เจ้าของบ่ได้เฮ็ดหยังก็คาแต่จ่มให้เขานี่ล่ะ ข้อยก็ได้ เอาแล้วแล้วเอาลงมาจี่ไฟบัดนี้ หลายคนก็อาจสิว่าเป็นหยังคือเอามาจี่ จี่ให้มันหอมละหุยนี่ล่ะครับ เอาภาพออกมามันคือดูดีแล้วบัดนี้ ส่ำพอน้องสาวเพิ่นพิถีพิถันละเนาะ ขางแหมแล้วก็จักสิรอหยังอีก ก็สิเอาออกจากไม้ใส่จานเอาไว้ไปตำซั่นตั๊ว เจ้าว่าเป็นตาเผ็ดแฮงบ่ เอา จากนั้นครกสากก็พร้อมทำงาน ตำพอโยโย่เสียงดังยั่วๆ ตำพอให้บักพริกมันแตกออกจากกันบ่ต้องแหลกแฮง เวลากินก็สิเอาไว้ข้าวเหนียวคุยบัดนี้ แต่ว่าก็สิแซ่บอยู่นำผู้มักแหละเนาะครับ ส่วนตัวสิมักแบบตำบ่แหลก หลังจากที่ตำบักพริกบักพายแล้ว ก็เอาปลาทูที่แกะไว้แล้วมาโฮมตำใส่กัน แต่ว่าก็บ่ได้ถามปลาทูดอกว่าเพิ่นอยากโฮมนำบ่ บ่ว่าอิหยังก็ตามซ่างล่ะ เป็นการเพิ่มความนัวเนาะ หลังจากแกะปลาทูใส่ลงไปแล้ว ก็ยั่วๆ ให้เข้ากันติบัดนี้
จากนั้นก็เอาเห็ดที่ต้มไว้เทลงในครก เอาคือบ่ลงล่ะบัดนี้ ผิดคิวติหรือจั่งใด
เห็ดเผาะนี่ก็สิเป็นเห็ดเผาะฝ้าย ก็สิออกพลอยๆ แหน่อยู่ เว้าถึงเห็ดเผาะเนาะ ก็สิมีเห็ดเผาะหนัง อันนี้ก็สิหยาบๆ แหน่อยู่ ทางบ้านก็ยังบ่ทันได้ออกหลายดอกครับ ก็พอได้อยู่ได้กิน ลำพังเจ้าของหาเองก็บ่ได้กินดอก บ่ได้ใจเย็นขนาดนั้น
เอาบัดนี้เทเห็ดลงไปเรียบร้อยแล้ว
ก็ตำยั่วๆ ให้เพิ่นเข้ากัน ก็จั่งว่าล่ะ ตำพอโยโย่บ่ต้องแหลกแฮง แหลกแฮงหลายมันสิบ่ได้คุยเนาะครับเนาะ ตำพอได้ที่แล้วก็ปรุงรสตั๊วบัดนี้ สิ่งที่ลืมบ่ได้ก็ผงนัวหัวโลกนี่ล่ะ เขาเจ้าว่าใส่หลายแซ่บหลายว่าซั่นว่า มันแม่นความเพิ่นว่าอยู่ติหรือจั่งใด แม่นบ่แม่นก็ได้ใส่ไปแล้วล่ะเนาะ บัดนี้แนวขาดบ่ได้เลยก็น้ำต้มปลาแดก ปลาแดกต้มสุกปรุงรสชาติไปแล้วเนาะครับ จากนั้นก็คนโคเลให้เข้ากัน เบิ่งทรงสิบ่พอน้ำปลาแดก เอ้า เทลงไปอีกบัดนี้ ว่าแต่สิบ่เค็มปาดโธ่ติ คนโคเลโคเลให้เข้ากันอีกรอบ ได้ที่แล้วก็ตักใส่จานตั๊วบัดนี้ จักสิรอหยัง ฟ้าวได้กิน ย้อนว่าตำพริกดิบเนาะ หน้าตาเพิ่นก็สิออกขาวเขินเหลินแหน่ ว่าบ่ได้เด้อ อาจสิเผ็ดจนกินบ่ได้ โดนๆ กินเทื่อหนึ่งก็สิแซ่บอยู่นั่นล่ะเนาะ เห็นแบบนี้แล้วสิมีผู้คิดอยากนำบ่น้อเนาะ แล้วๆ ก็หาสู่กันกินตั๊วบัดนี้ มาโฮมมาตุ้มมาอยู่มากินนำกัน แซ่บบ่แซ่บอยู่นำผู้มักเนาะครับเนาะ